โลกหมุนเวียนและเปลี่ยนไปพืชพันธุ์มากมายหมุนเวียนเปลี่ยนตาม เนื้อหมูปลาผักอาหารจากธรรมชาติดูเปลี่ยนไปหายไปหมด ต้องเลือกของดีปรุงอาหารจากครัวพื้นบ้านท้องดินถิ่นไทย ฟาสต์ฟู้ดดูช่างหล่อใจแต่จริงแล้วไร้ประโยชน์ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆกินอยู่คือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยในรายการกินอยู่คือ
กินอยู่คือรายการที่ใช้อาหารหนึ่งจานเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการกินอยู่คือของเรานะคะ จะนำเสนอเรื่องราวหนึ่งค่ะ ที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นว่า เฮ้ย ความหลากหลายทางชีวภาพของเรามีจริง
ใช่เราก็มีประโยชน์มากด้วยทั้งคนในประเทศและคนนอกประเทศ
วันนี้เรามารู้จักผักพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งนะคะ จริงๆดูแล้วหลายๆท่านบอกว่าอาจจะเป็นใบไม้นะคะ
<laughs> มันก็ดูหน้าตาเหมือนใบไม้อยู่นะคุณนุ้ย
โอ้
ที่ในตลาดในกรุงเทพเราอาจจะไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าผักชนิดนี้เป็นผักเหนือ
ค่ะ
ชื่อผักเชียงดา
ชื่อเพราะเนาะ
อืม
ผักเชียงดาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะโอ้ยทางเหนือเนี่ยเขานิยมรับประทานมากๆเลยค่ะเป็นไม้เถานะคะ
อ่า
นิยมเอามาทำเป็นแกงเลี่ยงนะคะหรือว่า เอามาทำกับพวกต้มต่างๆแกงคงแกงแคงอย่างนี้นะคะแต่เขาไม่นิยมที่จะเอามาผัดแล้วก็มารับประทาน
เหมือนผัดผัก ผักเชียงดาอย่างเงี้ยไม่นิยมเพราะว่าเขามีรสขม
ไม่มี
แต่รสขมแล้วก็เฟื่อนๆของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษอีกคุณนุ้ย
ยังไงฮะ
เขาบอกกันว่าถ้าเคี้ยว ผักเชียงดาเนี่ยเคี้ยวไปเรื่อยๆเลยนะแล้วกินน้ำตาลเราจะไม่รู้สึกรสหวาน
นี่แต่ว่าเขาบอกว่ามีคุณสมบัติดีนะก็คือ
เดี๋ยวก่อนนะนี่กินสดๆได้ไหมคุณนุ้ย
ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราถามเภสัชกรดีกว่าไหม
อ่ะดีดีดี
อ่ะโอกาสนี้นะคะต้องขอเชิญเลยค่ะเภสัชกรหญิงผกากรองขวัญข้าวนะคะจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
กินสดๆได้ไหมคะเนี่ย
กินได้ค่ะ
อ๋อ
ได้ได้ขมมากใช่ไหมคะ
คนเหนือก็จะกินกับลาบหรือไม่ก็ลู่นะคะที่แล้วก็เป็นผักเคียงกินแบบสด
ค่ะ เป็นไงหวานไหม
ไม่หวานตอนนี้ขมอย่างเดียว
อ๋อมีหน้าล่ะเขาเลยไม่หวานไงเพราะมันขมมาก
อืม อ๋อเขานิยมกินเป็นผักแนม
ๆเออใช่ค่ะ
คือถ้ากินอะไรเผ็ดๆอะไรเงี้ยความขมมันก็จะทำให้มันกลมกล่อมขึ้นเนาะ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดเอาไปปรุงกับผักอื่นนะคะก็จะทำให้ผักอื่นมีรสชาติดีขึ้น
เขายอมเป็นตกเป็นจำเลยส่งเสริมให้คนอื่นรสชาติดีขึ้นแต่ว่านุ้ยเชื่อว่าถ้าเกิดเราเอามารับประทานแล้วเนี่ยคุณสมบัติเด่นอันนี้เนี่ย ต้องมีประโยชน์บ้างนะ
อ่ะใช่ไหม
อืมใช่ มีค่ะก็
ขมขนาดนี้แล้ว
อย่างตอนนี้ที่ในทั่วโลกให้การยอมรับนะคะก็คือเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดอย่างในอเมริกาเองเนี่ยนะคะตัวนี้จะเป็นอาหารเสริมสุขภาพนะคะที่ขายในรูปแบบของชาชง
ค่ะ อืม
นั่นแน่
ให้คนทั่วไปเอาไปกินได้หรือในญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการเอาไปสกัดเป็นสารบริสุทธิ์แล้วก็ใส่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยควบคุมน้ำหนัก
อืม
อืมแต่ว่าอย่างเนี้ยเมื่อพูดถึงญี่ปุ่นนะก็ดีเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาเป็นประเทศที่เขาไม่สามารถปลูกผักเชียงดาได้นะ
อืม หนาวไปอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เขามีสิทธิบัตร
เอา
เขาบอกว่าเป็นสารที่สกัดจากผักเชียงดาใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเมื่อสักประมาณน่าจะ10 ปีมาแล้วค่ะเมืองไทยก็จะส่งคนแถบจันทบุรีระยองพวกเนี้ยค่ะจะมีแปลงปลูกผักเชียงดาแล้วก็ส่งไปที่ญี่ปุ่นนี้พอญี่ปุ่นเขาก็ให้ความสนใจนะคะก็ไปทดศึกษาวิจัยต่อจนกระทั่งสามารถที่จะสกัดเป็นสารบริสุทธิ์ได้แล้วก็ไปทดลองในหนูก็พบว่ามันช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้
อืม ก็เลยจดสิทธิบัตรซะเลย
อืม ใช่นี่แหละเราก็เลยงงว่า จดได้ไงอ่ะ
อ่าถูกต้อง
โตเมืองไทยอ่ะ <coughs> จดได้ไงอ่ะ
อันนี้เราต้องไปสืบค้นหาดูกฎหมายระหว่างประเทศว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
แต่ว่าด้วยเรื่องราวนี้ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คงจะไม่ใช่ผักเชียงดาอย่างเดียวที่เราถูกพูดง่ายๆก็คือ
อ่า
ถูกเอาไปอ่ะ
ใช่ เพราะว่ายังมีพฤติกรรมการเขาเรียกว่าโจรสลัดปล้นความหลากหลายทางชีวภาพนะเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่บนโลกแห่งนี้
เออ อ๋อไม่ใช่ประเทศไทยเราโดนอย่างเดียวเหรอ
ไม่ใช่มีหลายประเทศโดน แล้วก็มีหลายประเทศเป็นผู้กระทำ
อ๋อ จริงอ่ะ
อืมแล้วเขาก็มีการให้รางวัลด้วยนะคุณนุ้ยถ้าเกิดว่าใครขโมยได้เยอะหรือว่าใครแบบว่า
อืม นึกว่าประจานมั้ง
มี เขาให้รางวัลชื่อกัปตันฮุก
โจรสลัดอย่างเงี้ยเหรอเป็นโจรสลัดแย่งชิงวัตถุดิบทางธรรมชาติเนี้ยเหรอ
อืมใช่เป็น ถูกต้องเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารางวัลเนี้ยเขาให้ใครไปบ้างแล้วแล้วอะไรที่โดนปล้นไปแล้ว
แล้วใครเป็นอันดับหนึ่ง
อ่ะถูกต้อง
ไปดูกันค่ะ
กินอยู่คือ
รางวัลกัปตันฮุก คือรางวัลที่ประจานความฉลาดแกมโกง มอบให้กลุ่มคนหรือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ยื่นจดสิทธิบัตรและลิขสิทธิ์ พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนในประเทศที่ยังไม่เจริญ และทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นกลายเป็นสมบัติส่วนตัวที่สามารถสร้างเม็ดเงินได้มหาศาล และกลุ่มคนเหล่านี้ถูกขนานนามว่าโจรสลัดทางชีวภาพ
มีการนิยามศัพท์ที่เรียกว่า โจรสลัดชีวภาพนะครับ แก่บริษัทหรือกลุ่มบุคคลที่ ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศโลกที่3นะครับในชื่อดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นการมอบรางวัล กัปตันฮุกนะครับให้กับ หน่วยงานหรือบุคคลนั้นก็คือเพื่อที่จะเป็นการ ชี้ให้เห็นการที่ประเทศร่ำรวยนะครับหรือบริษัทใหญ่ๆนะครับเข้ามาแย่งชิงพันธุกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นจากประเทศโลกที่3นั่นเองครับ
รางวัลกัปตันฮุกถูกจัดตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกในปี 2538 ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะจัดขึ้นทุกๆ 2 ปี ล่าสุดมีการมอบรางวัลนี้ให้กับกลุ่มคน รวมถึงบริษัทไปแล้วกว่า 50 รางวัล
ที่มอบให้นะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น ทั้งในรูปที่เป็นบริษัทนะครับยกตัวอย่างเช่น บริษัทยักษ์ใหญ่ในด้านการเกษตรของโลกนะครับ และอาหารนะครับคือบริษัทมอนซานโตนะครับก็เคยได้รับรางวัลนี้นะครับในฐานะที่ เป็นบริษัทซึ่งไปจดสิทธิบัตรเทคโนโลยีตัวหนึ่งนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าเทคโนโลยีพันธุ์พิฆาตนะครับหมายถึงว่ามีการตัดต่อพันธุกรรมของพืชนะครับโดยที่ เมื่อใส่ยีนนี้เข้าไปนะครับพืชจะเป็นหมันไม่สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ต่อได้และถ้ามันเกิดไปผสมข้ามนะครับกับพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นเมืองต่างๆก็จะกลายเป็นหมันไปด้วยนะครับเขาก็เลยมอบรางวัลนี้ให้กับบริษัทที่ว่า
รางวัลกัปตันฮุกได้สะท้อนให้เห็นผลกระทบอีกด้านของกฎหมายสิทธิบัตร ทั่วโลกยังมีประเทศ กลุ่มคน พลเมืองท้องถิ่นจำนวนมากที่ถูกแย่งชิงทรัพยากรไปจากมือ ทั้งที่พวกเขาควรมีสิทธิ์ในการใช้ทรัพยากรเหล่านี้อย่างชอบธรรม
กินอยู่คือ
คุณผู้ชมคะดูแล้วก็น่ากลัวมากเลยค่ะ เพราะว่ามีหลายคนหลายกลุ่มเนี่ยมาหาประโยชน์กับทรัพยากรธรรมชาติในบ้านเรา
จริง
แล้วก็ที่อื่นๆด้วย
ใช่จริงๆแล้วเราควรที่จะมีไหมควรจะจดไหมหรือว่าควรจะไม่จดควรจะไม่มีไหมสิทธิบัตรหรือยังไงดี
ก็เป็นปัญหาอีกเนาะคุณสองว่ายังไงคะ
ก็มันก็มีสองแนวคิดนะคะแนวคิดแรกถ้าเกิดเราคิดแบบตะวันตกเราก็จะบอกว่าเอ๊ะคนที่คิดมาก่อนเนี่ยคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วพยายามกว่าจะคิดของได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาเขาก็ควรที่จะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนในลักษณะของการได้สิทธิบัตรแต่ว่าสิทธิบัตรมันก็จะมีอายุนะคะประมาณ20
ค่ะ ค่ะ อืม
ปีในความเห็นที่สองก็อาจจะมองว่าในสินค้าบางประเภทเนี่ยการจดสิทธิบัตรอาจจะ ไม่ได้เป็นผลดีต่อคนทั้งโลกยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเรื่องของยาหรือเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพเพราะอย่างประเทศไทยเราก็เคยมีปัญหานะคะว่าอย่างยาเรื่องของโรคเอดส์หรือโรคมะเร็งเนี่ยเราไม่สามารถจะซื้อยาแพงๆได้นะคะก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
อืม
ใช่
ถ้าไม่จดเลยสมมุติว่าเราเป็นประเทศไทยเนี่ยเป็นคนที่สามารถหาสารสกัดจากเชียงดาได้สมมุตินะคะ แล้วเราไม่จดปรากฏว่าคนอื่นก็มาฆ่าไปจดไป
ใช่แล้วแถมว่าถ้าเกิดเราจะใช้ประโยชน์จากอันเนี้ยเราต้องจ่ายตังค์ให้เขาด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในด้านดีของการจดสิทธิบัตรคือคุ้มครองตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
พอจดได้แล้วเนี่ยแต่ว่าไปตกอยู่ในมือของคนที่
อ่ะอย่างที่เป็นโจรสลัดอย่างเงี้ย
ใช่เป็นทุนนิยมประโยชน์ที่ได้จากสิ่งเหล่านี้มันก็ถูกตกไปอยู่ในแค่คนกลุ่มเดียว
ใช่หรือว่าจำกัดผลประโยชน์แค่เขาคนเดียว
อืม ก็จะต้องพยายามให้สิทธิบัตรนี้ตกไปในมือของคนดีเงี้ยเหรอเหมือนอาวุธนี่เหรอคุณนุ้ย
ทำไงดีล่ะคะ
แต่จริงๆแล้วมันมีกรณีศึกษากรณีหนึ่งนะคะคือเคยมีบริษัทของอเมริกันแต่ว่าคนเจ้าของเนี่ยเป็นมีเชื้อชาติเป็นคนอินเดียนะคะเขาก็ไปจดเรื่องของสารสกัดจากขมิ้นชันแล้วก็ปรากฏว่า รัฐบาลอินเดียค่ะก็ฟ้องเขาก็เอาเขาก็คือเหมือนคัดค้านเรื่องของสิทธิ์เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็ไปเอาคัมภีร์แพทย์โบราณแต่ดั้งแต่เดิมเลยค่ะว่าคนอินเดียเนี่ยเคยใช้ขมิ้นชันมาเป็นพันปีแล้ว
อืม
เอามาต่อสู้บอกว่าเอ๊ะคนอเมริกันเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปจดนะคะสุดท้ายก็รัฐบาลอินเดียชนะ
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นคนไทยเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราต้องกินต้องใช้ เราต้องรู้จักว่าอันเนี้ยเรากินเราใช้ได้แล้วก็จดบันทึกไว้ว่าเราเคยใช้แล้วมันมีขึ้นในบ้านเรานะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาต่อสู้ได้
เพราะฉะนั้นนี่เขาเรียกว่าถ้าเกิดการจดบันทึกก็อยู่เหนือกาลเวลาข้อกฎหมาย มากกว่า 20 ปีที่เขาบอกว่าเป็นสิทธิครอบคลุมสิทธิบัตร
อืม
ใช่
นั่นเอง
ใช่แต่ว่ารัฐบาลเขาก็พยายามด้วยแหละสู้เอากลับมาให้ได้เนาะ
ใช่
อ่ะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเคร่งเกินไปนะคะ
ทำอาหารก่อนดีกว่าเนอะคุณนุ้ยวันนี้คุณสองทำอะไรกับผักเชียงดาคะ
ค่ะ คือเนื่องจากเชียงดาเนี่ยจะมีเยอะทางภาคเหนือนะคะ
ค่ะ
คนทางภาคเหนือโดยเฉพาะชนชาติที่เรียกว่าเป็นไทยใหญ่เนี่ยนะคะเขาจะมีแกงชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแกงเขียว
อืม อ่ะ
คือหมายถึงว่าจะใช้ผักสีเขียวเนี่ยเป็นปริมาณเยอะเนี่ยนะคะจะใช้ผักอะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งในนั้นที่เขามาจะเลือกใช้ก็คือผักเชียงดาเขาบอกว่าเชียงดาเนี่ยกินแล้วนอกจากจะช่วยในเรื่องของการแก้ไข้ควบคุมน้ำตาลแล้วเนี่ยยังเป็นตัวที่ทำให้นอนหลับสบายคลายเครียดนะคะด้วย
อืม อ๋อ
งั้นเรามาทำกันเลยดีกว่าเริ่มจากอะไรดีคะ
ค่ะค่ะ ก็นำกระเทียมค่ะแล้วก็หอมนะคะก็ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยว
แล้วก็ส่วนผสมอื่นก็จะมีเห็ดนะคะซึ่งสามารถใช้ได้นะคะทุกชนิดเลยนะคะถ้าเราหาชนิดไหนได้ก็ใช้นะคะ แล้วก็เป็นผักสีเขียวที่หาได้ตามฤดูกาลนะคะแล้วก็คนไทยใหญ่เองเนี่ยก็จะผูกพันกับเรื่องมะเขือเทศนะคะมะเขือเนี่ยก็จะใส่ทั้งมะเขือเทศทั้งมะเขือเปราะ
ค่ะก็คือใส่อะไรก็ได้เลยอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือผักที่มีอย่างถ้าสมมติว่าใครอยู่ทางภาคเหนืออย่างเงี้ยถ้าเคยไปเดินตลาดที่เป็นตลาดของชาวบ้านจริงๆเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเวลาที่เขาขายผักเนี่ยเขาไม่ได้ขายผักแบบผักบุ้งกำหนึ่งผักกระเฉดกำหนึ่งเหมือนบ้านเรานะคะแต่เขาจะมีผัก7-8
ค่ะ
ชนิดรวมกันในหนึ่งกำ
อืม
แล้วก็ทั้งกำนั้นก็คือเอาไปแกงเอาไปผัดอะไรได้เลย
อืม
นะคะ
ก็แบบขายให้มันมีความหลากหลายไป
ดีเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
เลย
ซึ่งก็ดีเราสมมุติว่าบางทีเราต้องการผักนี้นิดหน่อยผักนี้นิดหน่อยก็สามารถที่จะ
ใช
ซื้อได้
ผสมกัน่ได้นะคะแล้วก็ได้คุณค่าทางสารอาหารใช่ค่ะ
ไม่เสียของด้วยอืม คุณสองคะแล้วผักเชียงดาเนี่ยมีวิธีการกินไหมคะว่าห้ามกินเยอะกินน้อยอย่างไรเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนมะเฟืองพอ
อืม
เรื่องตอนมะเฟืองดังกินน้ำมะเฟืองเนี่ยก็ส่งผลไม่ถ้าเกิดกินเยอะเกินไปใน
อืม
กลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยเขาก็ส่งผลกระทบที่ไม่ดี
อืม
อ่ามีใคร
ต่อสุขภาพ
อืม
กินได้ไม่ได้ไหมคะ
ได้ ใช่แล้วอย่างเชียงดานี่
ตัวผัดเชียงดาจะบอกว่าเป็นข้อดีตรงที่ว่ามีความขมเพราะนั้นมันก็จำกัด
กินเยอะไม่ได้
ปริมาณการกินใช่แต่ว่าขณะที่อเมริกันเคยศึกษานะคะคนอเมริกาเคยศึกษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ8-12
ค่ะ
กรัมต่อวัน แบ่งรับประทานคือเขาจะทำเป็นสารสกัดอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะแต่คำนวณมาเป็นใบสดแล้วเนี่ยนะคะประมาณ8-12
อืม ค่ะ
กรัมต่อ
อืม
อืม
วันก็คือแบ่งรับประทานวันละ4 ครั้ง
ค่ะแล้วถ้ากินเยอะไปเนี่ยเป็นอะไรไหมคะ
นะคะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มีปัญหาเรื่องระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะคะตัวนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลนะคะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติเราทานยาแผนปัจจุบันอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะทานเชียงดาด้วยเนี่ยนะคะก็คืออาจจะมีในเรื่องของน้ำตาลเนี่ยอาจจะลดต่ำมากกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ อ๋อน้ำตาลตก
ใช่น้ำตาลตกใช่ค่ะ
ก็ต้องระวัง
เพราะฉะนั้นที่ทำได้ตอนนี้แล้วก็ปลอดภัยก็คือเรื่องของอาหาร
ค่ะ อืมในเมื่อกินในรูปแบบยาไม่ได้ก็กินในรูปแบบของอาหารไปก่อน
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็นึกว่าทุกอย่างแหละกินเยอะเกินไปก็ไม่ดี
ต้องเดินทางสายกลางเนาะ คุณสองคะอันนี้เอาเป็นแผ่นๆแบบนี้หรือว่าจะเอาสับละเอียดเลยคะ
แล้วแต่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรของเขาก็จะสับละเอียดค่ะ
โอเคเดี๋ยวสับละเอียดให้ค่ะ
งั้นนุ้ยหั่นเป็นแบบนี้ได้ไหมคะ
ทุกอย่างเลย
ได้ค่ะ
ใช้มะเขืออย่างนี้ด้วยเหรอคะ
ใช้ค่ะ
อืม
จริงๆเขาเป็นผักที่เขาเป็นแกงที่แบบว่าเหมือนกับมีผักอะไรก็ใส่ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องมีอะไรบ้างในสูตร
อืม หอมก็สับละเอียดเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
สับด้วยกันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใส่เยอะใส่น้อยยังไงดีคะตามชอบ
ก็แล้วแต่ใช่แล้วแต่เราชอบค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือถ้าผักเขียวเนี่ยเขาก็จะเน้นไอ้พวกเห็ดพวกอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นพวกเพิ่มรสชาติเฉยๆแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ผักที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็จะให้มากหน่อย
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อผักแกงเขียวค่ะ
แกงเขียว
เขียว คุณสองคราวนี้ผักเชียงดาเนี่ยเป็นผักเหนือถ้ากดคนภาคกลางหรือว่าภาคอื่นอยากจะกินผักเชียงดานี่ทำยังไงคะปลูกได้ไหมคะภาคกลางหรือว่า
ค่ะ คือ ปลูกได้ค่ะที่โรงพยาบาลก็ปลูกค่ะคือถ้าฝนตกเยอะเนี่ยค่ะยอดเขาจะแบบไปเร็วมาก
อืม
แตกใบได้เร็วค่ะ
เอาปลูกง่าย
ใช่ปลูกง่ายค่ะ
อ่ะอันนี้ละเอียดพอหรือยังคะ
ละเอียดพอแล้วค่ะเราก็ตั้งไฟนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ
ค่ะ
นะคะ
คุณสองพริกเอาเยอะไหมคะ
พริกก็แล้วแต่ชอบค่ะถ้าชอบเผ็ดก็ใช้เยอะได้ค่ะ
สับละเอียดเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
โหคุณนุ้ย <laughs> คุณได้เอาสีเขียวหรือสีแดงคะ
ฮะ สีเขียวก็ได้มันเป็นแกงเขียว
เออจริง
เนี่ยค่ะแล้วก็พอน้ำมันร้อนก็จะเอา
หอมกับกระเทียมลงเหรอคะ
กระเทียมค่ะใช่ลงค่ะ
อืม มา หมดเลยเหรอฮะ
แล้วแต่คุณสอง
ไม่ต้องเยอะค่ะ
อันนี้
น่าจะสักประมาณขนาดนั้นค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็พอหอมแล้วก็เอา
เห็ด
เจ้าเห็ดลงค่ะเพราะเห็ดจะสุกยาก
คุณสองเอาพริกเลยไหมคะ
หอม
เดี๋ยวพริกค่อยใส่ก็ได้ค่ะ
หรือว่า พริกที่หลังโอเค
หอมจังเลย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือค่ะ
อันนี้ต้องฉีกหรือว่าซอยหรือว่าหั่น
ซอยเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ
ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเยอะไปไหมคะ12ใบ1 2 3 4 5ไม่เกินค่ะ
เกินแล้วเดี๋ยวขมใช่ไหมใส่อะไรอะคะน้ำมันเพิ่ม
น้ำมันลงไปนิดนึงมันติดในนี่นะคะ เดี๋ยวพอมันสุกดีแล้วก็เราก็จะใส่ถั่วเน่าค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอาหารของไทยใหญ่เองเนี่ยเขาจะปรุงรสไม่เยอะแต่ว่าเขาจะเน้นที่ถั่วเน่า
คือเน้นรสชาติทางวัตถุดิบดีกว่า
เป็นอาหารที่ขาดไม่ได้ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการทำถั่วเน่าที่แบบ น่าสนใจไปเรียนรู้นะคะ
อืม
นี่ก็ใส่เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าเราชอบมากก็ใส่มากนะคะ เพราะเวลาใส่ถั่วเน่าแล้วมันจะไหม้ง่ายค่ะเราจะต้องรีบใส่น้ำลงไป ตอนนี้ก็รอให้เดือดนะคะพอเดือดเสร็จก็เอาผักสีเขียวเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝา
ค่ะ โอ้
พอผักสุกก็ยกลงค่ะ
ค่ะ คุณสองมีวิธีการแก้รสขมของผักเชียงดาไหมคะ
ก็คนไทยใหญ่นะคะเขามีความเชื่อว่าผักที่มีรสขมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะแพ้กับพวกมะเขือพวงมะเขือเปราะ
ค่ะ เขา
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยใส่มะเขือซะเยอะเลย
เขาก็จะมีสูตรนะคะอย่างเช่นมีสูตรตำรับอาหารที่เอาเฉพาะผักเชียงดามาผัดกับมะเขือพวง
นี่ นี่จริงๆเราได้โปรตีนจากเห็ดหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยลืมเห็ดอันนี้อ่ะ เห็ดหูหนูเห็ดหูหนู ต้องใส่เห็ดสามอย่าง ใส่ได้นะคะ
ใส่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแล้วใส่ผักอย่างอื่นได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ผักสีเขียวลงไปค่ะ
อันนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะเชียงดาด้วยค่ะ
เชียงดาลงไปแล้ว
ค่ะ
ตำลึง
ค่ะ
เขียวจริงๆไม่ต้องไปกินน้ำคลอโรฟิลแล้ว
ค่ะ แล้วก็ปิดฝา <laughs> เราจะเพิ่มน้ำอีกก็ได้นะคะ
จะขลุกขลิกเหรอฮะ
ค่ะ
คุณสองคะจริงๆแล้วเราก็เจอคุณสองหลายทีแล้วเนาะแล้วก็มาทีไรคุณสองก็จะมีผักพื้นบ้านมีสมุนไพรไทยเนี่ยมาฝากทุกครั้ง
อืม
อือฮึ
เลย การวิจัยหรือว่าการพัฒนาต่อยอดกับสารต่างๆในผักเหล่านี้ในประเทศไทยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีความสนใจมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงหลังๆที่เราถูกเอาไปจดสิทธิบัตรเยอะเนี่ยในภาครัฐเองก็พูดกันเยอะว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงดีแต่ว่าปัญหาของบ้านเราเนี่ยมันอาจจะมีหลายเรื่องทั้งในเรื่องของในแง่ของโน้ตฮาวเทคโนโลยีต่างๆ
อืม
แล้วก็รวมถึงข้อกฎหมายด้วย อย่างเช่นสมมติว่าบ้านเราเนี่ยนะคะยังอาจจะยังไม่มีเทคนิคหรือเทคโนโลยีมากพอที่จะสกัดจนเป็นสารบริสุทธิ์ได้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งสกัดเป็นสารบริสุทธิ์แล้วเนี่ยก็อาจจะเอาไปขึ้นทะเบียนได้ลำบากต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ลำบาก
อืม
อืม
แต่ว่าณวันนี้ค่ะทุกวันนี้เราก็เริ่มมาพูดกันเยอะ แล้วก็อาจจะมีข้อเสนอว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเป็นตัวตัวคือตอนนี้นักวิจัยสนใจตัวไหนก็ทำบางทีก็ทำได้สักปีสองปีแล้วก็เลิกพอโครงการจบก็จบบางทีมันต่อยอดไปไม่ถึงผลิตภัณฑ์
อืม
คือแสดงว่าเวลาเขาจดเนี่ยเขาไม่ได้จดแค่คือไม่ได้จดเป็นพืชพันธุ์แบบนี้เขาจด
สารสกัด
สารสกัด
อืมใช่ค่ะ
หรือว่า เอาไปทำประโยชน์เป็นตัวอะไรเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้
อืมแต่ว่าความรู้ด้านเทคโนโลยีที่จะเอามาใช้เนี่ยจริงๆแล้วเรามีการร่วมมือกันระหว่างประเทศตั้งหลายเรื่องอะ <laughs> ทำไมเรื่องนี้เราไม่ร่วมมือกับเขาอะ
แต่ตอนนี้ก็มีนะคะ อย่างล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นเราก็มีเหมือนกับส่งนักศึกษาไปฝึกอบรมกับเขา
อืม
เพราะว่าทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องเทคนิคทางการวิเคราะห์พวกเนี้ยค่ะ เราก็ส่งนักศึกษาปริญญาเอกเภสัชอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปฝึกอบรมกับเขาก็มีความร่วมมือกัน
อืมแต่เขาก็เปิดรับใช่ไหมคะว่าถ้าหรือว่าเขาก็แบบว่า
แต่เราก็ต้องระวังไหมคะว่าเผื่อแบบเฮ้ยมันดีจริงๆเลยอ่ะจดเลยดีไหมอ่ะเพราะว่าบ้านเราใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะจดได้ถูกไหมคะ
แต่โดยส่วนตัวที่เคยไปดูงานที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็มีฐานข้อมูลสมุนไพรไทยนะคะ คือต้องบอกว่าส่วนหนึ่งคือเขาเข้ามาแล้วก็ได้จากคนไทยไปเนี่ยแหละค่ะ
หมดแล้ว
แต่ว่า
อืม
พอดูฐานข้อมูลแล้วก็ต้องเขาก็มีผิดหลายตัวแหละ แต่เราก็ไม่ได้บอกเขา
อ้าวโอเค
ก็ของของเราอ่ะ
เอาไม่คือจริงๆแล้วโลกเนี้ยมันจะน่าอยู่กว่านี้ถ้าทุกคนรู้จักแบ่งปันแบบมีจริยธรรมอะ
คือนึกว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ตั้งอยู่ที่ผลประโยชน์อ่ะ
อืมมันอาจจะอุดม
มันก็จะไม่มีเป็นแบบนี้ไง
ถูกต้อง สรุปแล้ว
อันนี้น่าจะได้แล้วค่ะ
สรุปแล้วเราไปโทษทุนนิยม
ใส่พริกไปนิดนึงค่ะ
ใช่
อืม นอกจากใบของเชียงดาแล้วค่ะส่วนอื่นเอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆเวลาที่ในเชิงอุตสาหกรรมที่เขาใช้นี่เขาใช้ทั้งใบแล้วก็ทั้งก้านนะคะ แต่ว่าส่วนที่มีสารสำคัญมากที่สุดจะเป็นใบ
อืม
รากเอามาทำไหมคะ
รากก็จริงๆสามารถใช้ได้แต่ว่าโดยปกติพืชพวกนี้มันเป็นพืชที่มันจะคล้ายๆเป็นเถาอะค่ะ ก็คือจะวนไปตามต้นไม้ใหญ่เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
การใช้รากบางทีมันอาจจะยุ่งยาก แต่พวกนี้มันจะไหลไปนะคะ สมมติจากต้นหนึ่งมันก็จะสามารถงอกไหลไปได้เพิ่มเป็น2-3ต้นไปเรื่อย
อืม ดูเป็นแกงแบบสุขภาพมากเลยเขียวสวย
เนาะ นี่ ก่อนที่เราจะไปชิมกัน อยากจะรู้ว่าณตอนนี้เนี่ย ญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเอาเชียงดาของเราเนี่ย
อืม
เอาไปใช้ประโยชน์ทำอะไร ในวงกว้างมากกว่านี้ไหมคะ
คือเท่าที่รู้เนี่ยเขาจะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะก็จะมีส่วนผสมสมุนไพรหลายตัวนะคะแต่หนึ่งในนั้นก็จะมีเชียงดาที่ใช้เรื่องควบคุม
อืม
อ๋อ
น้ำหนักนะคะ
อืมแต่ว่าตอนใหม่ๆที่เขาวิจัยเนี่ยเขาก็สั่งประเทศไทยปลูกแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ต้องนำเข้าแล้วล่ะใช่
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไหมคะ
ก็เขาสกัดสามารถสกัดเป็นสารบริสุทธิ์ได้แล้วแล้วก็อีกส่วนหนึ่งได้ข่าวว่าเขานำเข้าจากอินเดียเพราะว่าทางอินเดียราคาจะถูกกว่า
ทำไมทำกับเราอย่างเงี้ย
ใช่เขาพึ่งเราเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาได้เรื่องเนี่ยเขาก็ปล่อยเราไป
จริงเนาะ ไม่เอา
แต่จริงๆสมุนไพรไทยถึงแม้ราคาจะแพงกว่าหลายประเทศแต่ว่าคุณภาพเราใช้ได้นะคะ
จริง
อืมขออนุญาตชิมนะคะ
เราชิมดีกว่า กินง่ายขึ้นไหมคุณโบ
ง่ายขึ้น
แต่นึกว่าอร่อยนะนึกว่าถ้าเกิดแบบใส่ข้าวคั่วนี่ก็แหลมเลยนะ
อืม
อร่อยค่ะอร่อย
แกงเหนือกินแล้วสนุกเพราะว่าผักมันเยอะเดี๋ยวก็กินโดนอย่างกินโดนเห็ดหูหนูก็กรอบๆเดี๋ยวก็จะไปกินโดนมะเขือก็จะได้อีกรสสัมผัสหนึ่งได้อีกรสชาติหนึ่งเหมือนกินแกงเดียวแต่ว่าได้กินหลายๆแกงพร้อม
ใช่
ใช่ค่ะ
กันอย่างเงี้ย
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมน่าจะลองทำดูนะ แกงเขียวเนี่ย
ใช่ลองดูผักเชียงดาถ้าเกิดว่าภาคกลางไม่มี คุณสองบอกว่าหาซื้อได้ง่ายลองปลูกไว้หลังบ้าน
เนาะเพราะว่าก็ขึ้นง่าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สบายอยู่แล้วนะคะ เอาล่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะที่มาบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็กระตุ้นเตือนให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของพืชพันธุ์ที่มีความหลากหลายของบ้านของเรา
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะแล้วช่วงนี้ค่ะตลาดเช้าชาวบ้านค่ะ
กินอยู่คือ
ยามเช้าวันนี้กินอยู่คือพาคุณผู้ชมมาเดินจ่ายตลาดที่จังหวัดนนทบุรี ชาวบ้านเรียกตลาดแห่งนี้ว่าตลาดน้ำพุตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี สาเหตุที่ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าตลาดน้ำพุเป็นเพราะสมัยก่อนพื้นที่ตลาดเคยมีบ่อน้ำพุแต่ถูกรื้อทิ้งสร้างเป็นตลาดขึ้นอายุไม่ต่ำกว่า 40 ปีแล้ว ตลาดน้ำพุเปิดเป็นประจำทุกวันมีผักผลไม้พื้นบ้านวางขาย ตลาดชาวบ้านแบบนี้ทำให้คนซื้อคนขายได้พบปะพูดคุยกันได้รู้ที่มาของอาหารที่แต่ละคนซื้อและขาย แผงผักของคุณยายสมชิดจำทิมมีผักพื้นบ้านหลายชนิดวันนี้คุณยายแนะนำให้เราลองซื้อใบบัวบกใบย่านางและผักชีลาวกลับไปทำอาหาร
ผักพื้นบ้านมีอะไรบ้างครับ
มีใบบัวบก ใบยะนาง ผักชีลาว แล้วก็มีเนี่ยลูกผักบุ้ง
อะไรขายดีสุดอะครับ
ก็มีใบบัวบกไงลูกกับผักชีลาว ผัดไทยก็ต้องใช้ใบบัวบก แล้วเขาก็ไปคั้นน้ำใบบัวบกขาย
หากแวะมาจ่ายตลาดสดยามเช้าที่ตลาดน้ำพุไม่เพียงจะได้ผักพื้นบ้านสดๆกลับไปรับประทานแล้วยังได้ความประทับใจจากรอยยิ้มบนใบหน้าของแม่ค้ากลับบ้านไปอีกด้วย
กินอยู่คือ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราได้รู้จักนะคะกับราชินีแห่งพายัพค่ะหรือว่าผักเชียงดานั่นเองนะคะที่มีคุณค่าคุณประโยชน์นะคะเยอะแยะมากมายถึงขนาดชาวต่างชาติเนี่ยมีการนำสารสกัดจากผักเชียงดาเนี่ยนะคะเอาไปสกัดเป็นยารักษาเบาหวานแล้ว
อืม ใช่ค่ะสกัดได้เรียบร้อยก็จดสิทธิบัตรเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะคุณนุ้ยและการจดสิทธิบัตรเนี่ยก็เหมือนกับเหรียญสองด้านค่ะคนที่อยากให้จดเนี่ยเพื่อที่จะคุ้มครองสิทธิ์ในการค้นคว้าในการพัฒนาขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องคิดดูให้ดีนะคะว่าจะไปยังไงต่อจะไปแสวงหาประโยชน์กับเกษตรกรหรือว่าแสวงหาประโยชน์กับประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าหรือเปล่า ส่วนผู้ที่บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อย่าไปจดมันซะเลยแบ่งปันกันให้ครอบคลุมก็ต้องมีทางออกว่าถ้าเราแบ่งปันกันแล้วคนที่ไปพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้รับความคุ้มครองอย่างไรคือทั้งสองด้านเนี่ยมันจะต้องมีทางออกที่เพื่อโลกมนุษย์มากกว่านี้
คือคิดถึงส่วนรวมมากกว่านี้ใช่ไหมคะแต่ใครล่ะคะจะคิดถึงส่วนรวมในเมื่อว่าทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัดต้องใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดเพื่อเกิดประโยชน์มากที่สุด
อืม แต่อยู่ไปคนเดียวก็ไม่มีความสุขนะคุณนุ้ย
เพราะฉะนั้นเราต้องกระตุ้นเตือนตรงนี้นะคะให้เกิดขึ้นเป็นค่านิยมนะคะในใจ
อืม
ประเทศเราอย่างเดียวคงจะไม่พอนะคุณบู
ใช่มันต้องบอกว่าทั้งโลกนะคุณนุ้ยใช่ไหม
แต่ว่าคงจะเริ่มต้นจากที่ตัวเราก่อนแล้วกันนะคะ
ใช่หรือว่าเราเริ่มต้นจากการเห็นคุณค่าผักพื้นบ้านในประเทศเราก่อน
ใช่แล้วค่ะเอาล่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากชมรายการของเราย้อนหลังค่ะ www.thaipbs.or.th/eatmr ค่ะ
หรือว่าเขียนอีเมลหาเราค่ะ eatmr@thaipbs.or.th ค่ะ
ตู้ปน122 ลาดพร้าวกรุงเทพ10310 ทางจดหมายก็ได้ค่ะ
แล้วกลับมาพบกับกินอยู่คือค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7:30 นถึง 8:00 นทางไทย PBS ค่ะ
นี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ